นี่ครับขุนช้างนะพระขุนช้างนะครับ เนื้อนิยม หรือเนื้อแก่สายเสกนั่นเองเนี่ยพิมพ์พวกพิมพ์ปั้นส้นนะครับนี่ นะนี่นะครับ อันนี้นะครับเป็นพิมพ์ขุนช้าง ซึ่งเจอยากมากพอสมควรเลยนะครับ นี่และสังเกตดูสององค์นี้นะครับ คนละพิมพ์กันด้วย นะคนละพิมพ์กันด้วยนะครับ เห็นไหมถือถุงคนละข้างนะครับ นี่ เห็นไหม อ่านี่นะครับขุนช้างนะครับก็ เด่นในด้านโภคทรัพย์ครับ ด้านมั่งมีนะด้านมั่งมีเจริญรุ่งเรืองครับ นะเพราะว่าตามตำนานนะครับ ก็คือขุนแผนเนี่ย อ่า มหาเสน่ห์แต่ว่าลำบากนะแต่ขุนช้างเนี่ยไม่ลำบากตั้งแต่แรกเลยนะครับ นี่คือ บางบางท่านก็เลยเอา มุมมองด้านนี้มาทำเป็นพระนะครับ แล้วก็จะปลุกเสกด้าน โภคทรัพย์เข้าไปนี่เห็นไหมถือทุ่งเงินทุ่งทองเลยเห็นไหม อ่ะและสององค์นี้คนละพิมพ์ด้วยก็น่าจะเป็นทุ่งเงินทุ่งทองผมคิดว่านะอ่านี่ได้มาคู่หนึ่งพอดีเลย เนื้อนี้เนื้อหายากนะครับ เป็นพระยุคต้นนะยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับมวลสารคือจะเป็นแก่สายเสกนะครับอ่าเนื้อนี้รู้ๆอยู่นะครับหายากอยู่แล้วนะครับ อ่ะอันนี้ครับผมแบ่งหลุดๆเลย ได้มาเบานะครับ แบ่งไวๆเลย ก็ไม่เบามากแต่ว่าแบ่งไวๆเลย อ่าพิมพ์หายากด้วย เชื่อว่าหลายคนยังไม่มีแน่นอน นี่ แต่ผมแบ่งยกคู่ แยกก็ได้นะแยกก็ได้ ถ้าแยกเอาองค์ละพันเก้า นี่ เปิดแบบเบาๆเลยแบบนี้ องค์ขั้นต่ำสามพันห้านะพี่ อ่าเนื้อนี้ผมแบ่งขั้นต่ำองค์สองพันกว่าถึงสามพันกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้เอาไว้ครับอ่าเอาไว้ครับ อาจจะพิมพ์ไม่นิยมมาก แต่ว่าหายากได้ความหายาก เอาองค์ละพันเก้าถ้ายกคู่ไปคุ้มๆครับ เอาไปสามพันหนึ่งร้อยพอ นี่ ตกองค์ องค์ไม่ถึงสองพันโอ้โห ไปหาที่ไหนครับ อ่ะ แล้วคนละพิมพ์ด้วยไม่ซ้ำกัน โอเค ใครสนใจใต้คอมเมนต์เลยครับ หรือทักไลน์อันนี้ นี่ ที ยู เอ็น จี Fc แปด นะครับ นี่เลย อ่า หรือใต้คอมเมนต์นะครับ ผมส่งช่องไลน์ติดต่อไปแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ และใครหาหลวงพ่อกวยรุ่นไหนนะครับ ที่ทันยุค ผมรับจะหาทุกรุ่นนะครับ อ่า รับจะหาทุกรุ่นก็ทักข้อความ แล้วมาสอบถามได้เลยว่ารุ่นนี้ประมาณเท่าไหร่ อยากได้ฟอร์มไหน ทักมาสอบถามได้เลย หรือใครจะปล่อยหลวงพ่อกวยก็ทักข้อความมาได้เลยครับ ลองส่งภาพมา โอเค วันนี้นะครับ ใครดูมาถึงตอนนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ฝากแชร์และคอมเมนต์ให้หน่อยนะ วันนี้สวัสดีครับ